สนทนาพระสูตรตอนที่ 5 ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546
ครับก็เป็นสภาพธรรมะที่เกิดพร้อมกันนะในขณะที่จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์หนึ่งขณะหนึ่งขณะ ซึ่งที่ท่านอธิบายว่า โยนิโสมนสิการะคือ การใส่ใจ อย่างแยบคายคือด้วยความถูกต้องที่เป็นกุศลเนี่ยนะฮะเป็นรากของศรัทธาเพราะศรัทธาจะตั้งมั่นได้เนี่ยก็ไม่ใช่เพียงแค่มีศรัทธาเจตสิกเกิดขึ้นเพียงประเภทเดียวก็ต้องมีเจตสิกธรรม อื่นเนี่ยเกิดประกอบด้วย และ มนสิการะเจตสิกซึ่งเป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตทุกดวงเนี่ยนะครับถ้าเป็นโยนิโสมนสิการะก็คือมนสิการะเจตสิกที่ใส่ใจในอารมณ์นั้นนะด้วยความเป็นกุศล ศรัทธานั้นนะฮะจึงตั้งมั่นได้เพราะมีลักษณะของ โยนิโสมนสิการะที่ใส่ใจในอารมณ์นั้นด้วยความเป็นกุศลอย่างเช่นในขณะที่เราฟังธรรมะในขณะนี้ที่ท่านอาจารย์แสดงธรรมนะฮะ ได้ฟังแล้วก็กุศลจิตเกิดขณะนั้นนะศรัทธาในการฟังธรรมเนี่ยที่จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเฉพาะชั่วขณะที่กุศลเกิดหรือศรัทธานั้นเกิดในขณะนั้นไม่ปราศจากมนสิการะเจตสิกซึ่งเป็นโยนิโสมนสิการะที่จะใส่ใจในพระธรรมที่กำลังพิจารณา
มนสิการะก็ถ้าจำแนกนะคะก็มี3อย่าง อารมณปฏิปาทกะมนสิการะอันนี้ก็หมายถึงมนสิการะเจตสิกนะคะ วิถีปฏิปาทกะมนสิการะก็หมายถึง ปัญจทวาราวชนะจิตซึ่ง เป็นวิถีจิตดวงแรกที่เกิดขึ้นนะคะ และชวนะปฏิปาทกะมนสิการะก็คือ โวทัพพนะจิตที่เกิดก่อนชวนวิถีนั่นเอง ซึ่ง โวทัพพนะนี่นะคะจะเป็นโยนิโสหรืออโยนิโสมนสิการะในความหมายนี้ก็หมายถึงว่า เกิดขึ้นเพียงกระทำทางให้กุศลจิตหรืออกุศลจิตเกิดเท่านั้น ไม่ทราบท่านอาจารย์มีความเห็นอย่างไร
ค่ะก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดถึงมนสิการะนะคะโดยเจาะจงหรือว่าโดยกว้างธรรมะในพระไตรปิฎกจะเป็นอย่างนี้ค่ะกล่าวโดยเจาะจงหรือว่ากล่าวโดยกว้างเช่นถ้าพูดถึงกรรมโดยเจาะจงได้แก่เจตนาเจตสิกเท่านั้นนะคะไม่ได้รวมถึงเจตสิกอื่นๆที่เกิดร่วมด้วยแต่ถ้าพูดโดยกว้างก็เป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิตได้เพราะว่าเกิดรวมกันทั้งหมดโดยที่ว่ามีจิตเป็นใหญ่เป็นประธาน และสำหรับคำว่ามนสิการะหรือว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการะ วิถีปฏิปาทกะมนสิการะพวกนี้นะคะก็หมายความว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าก่อนที่จะเห็นก่อนที่จะได้ยินในขณะนี้เองเนี่ยนะคะ ก่อนนั้นจิตเป็นภวังค์คือไม่เห็นก่อน และการที่จะเกิดจิตเห็นขึ้นจะเกิดทันทีไม่ได้ต้องมีวิถีปฏิปาทกะมนสิการะได้แก่ปัญจทวาราวชนะจิตนะคะเกิดก่อนหนึ่งขณะจิตนี่ก็แสดงให้เห็นว่าสภาพธรรมะเนี่ยเกิดดับเร็วมากแม้เพียงการที่จะทำให้วิถีจิตเกิดสืบต่อ จิตที่เกิดก่อนนั้นคือ ปัญจทวาราวชนะจิตก็ชื่อว่าวิถีปฏิปาทกะมนสิการะหมายความว่าเป็นจิตนะคะซึ่งเป็นบาทเฉพาะที่จะให้ ทวิปัญจวิญญาณเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในขณะนั้นไม่ได้หมายความถึงมนสิการะเจตสิกแต่ว่าถ้าไม่มีปัญจทวาราวชนะจิตนะคะจิตเห็นเกิดไม่ได้จิตได้ยินเกิดไม่ได้จิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสห้าทวารนี้เกิดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจึงเรียกชื่อจิตนี้นะคะโดยใช้คำว่าวิถี ปฏิปาทกะมนสิการะเพราะเหตุว่าเป็นจิตที่จะทำให้วิถีจิตต่อไปเกิดสืบต่อได้ เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าปัญจทวาราวชนะก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแม้แต่จะใช้คำว่ามนสิการะฉันใด เวลาที่มโนทวาราวชนะจิตเกิดก่อนกุศลจิตหรืออกุศลจิตทางมโนทวารและทำโวทัพนกิจทางปัญจทวารนะคะก็คือขณะที่จิตนี้เป็นกิริยาจิตซึ่งจะต้องเกิดก่อนชวนะจิต เพราะฉะนั้นชื่อของจิตนี้ก็คือว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการะใช้คำนี้เลยใช่ไหมคะไม่มีโยนิโสหรืออโยนิโสแต่ใช้คำว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการะหมายความว่าเมื่อจิตดวงนี้เกิดแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นชวนะจิตเป็นบาทเฉพาะของชวนะจิตที่จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีจิตนี้เกิดก่อน นี่คือความหมายของมโนทวารวชนะเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงโยนิโสมนสิการะนะคะต้องเป็นกุศลจิตอกุศลจิตจะเป็นโยนิโสมนสิการะไม่ได้และขณะใดที่เป็นอกุศลนะคะขณะนั้นก็ต้องเป็นอโยนิโสมนสิการะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปสับสนกับว่ามนสิการะเป็นจิตสองขณะแล้วก็ ที่เหลือนะคะที่ไม่ใช่ชวนะปฏิปาทกะหรือวิถีปฏิปาทกะคือไม่ใช่ปัญจทวาราวชนะจิตไม่ใช่มโนทวาราวชนะจิตแล้วก็ต้องเป็นอารมณปฏิปาทกะ เจตสิกที่เป็นอารมณะนะคะ มนสิการะในอารมณ์เท่านั้น นี่ก็แสดงให้เห็นว่า เวลาที่จะกล่าวถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยต้อง เข้าใจจำกัดเฉพาะนะคะถ้าเป็นเรื่องที่มนสิการะในอารมณ์ก็ไม่ใช่ ปัญจทวาราวชนะจิตไม่ใช่มโนทวาราวชนะจิต แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสังวรคือธรรมะเนี่ยต้องประกอบกันหมดนะคะไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใดบรรทัดหนึ่งบรรทัดใดตอนหนึ่งตอนใดถ้ากล่าวถึงสังวรเนี่ยค่ะเวลาที่เป็นกุศลจิตนะคะก็ได้ชื่อว่าสังวรนะคะตลอดหมดตั้งแต่ วิถีจิตทั้งหมดในวิถีนั้น นี่ก็เป็นเรื่องความละเอียดนะคะ แต่เราก็จะต้องเข้าใจว่าที่ใช้คำว่าโยนิโสอโยนิโสมนสิการะเนี่ยหมายความถึงเวลาที่เป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิต อีกประการหนึ่งนะคะ บางวาระที่จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์เนี่ยค่ะ ไม่ถึงชวนะจิต เพียงเป็นโวทัพพนจิต เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะ จะเป็นอะไร จะเป็นโยนิโสหรือจะเป็นอโยนิโส เพราะว่าเกิดขึ้นเพียงกระทำกิจนะคะ ต่อจากสันติรณะเท่านั้น นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องประกอบกับส่วนอื่นๆด้วยนะคะ คุณกฤษณาให้คำแปลของปฏิปาทกะได้ใช่ไหมคะ ปฏิเฉพาะ ปาฐะเป็นบาท เพราะฉะนั้นที่ใช้คำภาษาบาลีที่แปลมา ปฏิปาทกะก็คือเป็นบาทเฉพาะ ฟังอย่างนี้ก็ภาษาไทยหรือว่าถ้าเรายังไม่ได้เรียนเราก็ไม่ทราบว่าหมายความว่ายังไงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะเข้าใจธรรมะนะคะ เดี๋ยวนี้ นะคะ จะทำให้เราเข้าใจชื่อทั้งหมดได้ เช่นขณะนี้ที่มีเห็นเนี่ยค่ะ ถ้าเวลาที่เรานอนหลับไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรเลย เป็นภวังคจิต ก่อนที่จะมีเสียงปรากฏก็เป็นภวังค์ หมายความว่าขณะนั้นเสียงไม่มีอะไรก็ไม่มีนะคะ แล้วจึงเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นโดยจิตรู้สิ่งนั้น การที่จิตจะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเหตุว่าขณะที่กำลังนอนหลับสนิทเนี่ยค่ะ มีจิต แต่ไม่ใช่มโนทวารวิถี เพราะเหตุว่าขณะนั้นเป็นจิตที่ไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดเลยทั้งสิ้น กำลังนอนหลับสนิทนะคะเป็นใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไรมีพี่มีน้องอยู่ที่ไหนไม่มีเลย ไม่มีความรู้ใดๆ ไม่มีความรู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ โลกนี้ไม่ได้ปรากฏเลย ขณะนั้นนะคะ เป็นจิตที่ไม่ใช่วิถีจิต เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความต่างของจิตนะคะ ว่าถ้าแบ่งใหญ่ๆเป็นสองประเภท คือจิตที่เป็นวิถีจิตกับจิตที่ไม่ใช่วิถีจิต ถ้าจิตที่ไม่ใช่วิถีนะคะ คือขณะปฏิสนธิจิตขณะแรกที่เกิดเนี่ย ใครรู้ตัวบ้างคะขณะนั้น ค่ะ ไม่ได้อาศัยทางหนึ่งทางใดรู้จักโลกนี้เลย เห็นโลกนี้ได้ยินโลกนี้คิดนึกเรื่องโลกนี้ก็ไม่มีนะคะ และเมื่อปฏิสนธิจิตดับ กรรมก็ทำให้จิตประเภทเดียวกัน เพราะว่าเป็นผลของกรรมประเภทเดียวกัน ที่จะให้เกิดเป็นบุคคลนั้นในชาตินั้น เช่นเราทุกคนที่เกิดมาแล้วนี่นะคะ เป็นบุคคลนี้ในชาตินี้เนี่ย จนกว่ากรรมจะสิ้นสุด แล้วก็จะไม่เป็นบุคคลนี้อีกต่อไป แต่ตราบใดที่กรรมยังไม่สิ้นสุดนะคะ กรรมไม่ได้ทำให้เพียงปฏิสนธิจิตเกิดหนึ่งขณะแล้วดับแล้วไม่มีอะไรอีก แต่กรรมก็ยังเป็นปัจจัยให้จิตเกิดสืบต่อจากจิตขณะแรกที่เกิดนะคะ แต่ทำกิจต่างกัน เพราะว่าจิตขณะแรกนะคะ ทำกิจสืบต่อกับภพชาติก่อน แต่สำหรับจิตขณะต่อไปเนี่ยไม่ได้ทำกิจนั้น เพราะฉะนั้นทำกิจดำรงภพชาติใช้คำว่าภวังคกิจนะคะภวะกับอังคะคือองค์ของภพเป็นภวังค์ดำรงภพชาติของชาตินี้เนี่ยนะคะที่จะเป็นบุคคลนี้จนกว่าจะถึงขณะสุดท้ายคือจุติพ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้แต่ขณะที่เป็นภวังค์เนี่ยค่ะไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้อารมณ์ของโลกนี้เลยทั้งสิ้นไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะขณะนั้นเป็นภวังคจิตเช่นขณะหลับสนิทเนี่ย ลักษณะของภวังค์ปรากฏแต่ตามความเป็นจริงแม้ขณะนี้ก็มีภวังค์ แต่โดยความรวดเร็วนะคะก็เหมือนกับเห็นทางตาเนี่ยกับเสียงที่ได้ยินทางหูเนี่ยต่อกันสนิทเหมือนกับว่าไม่มีอะไรคั่นเลยแต่จริงๆแล้วต้องมีภวังค์คั่นแต่ละวาระของสิ่งที่ปรากฏแต่ละทางเพราะว่าปรากฏทางทวารต่างกัน สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยอาศัยตาจากขุปสาทะนะคะจึงได้ปรากฏเสียงก็ต้องอาศัยโสตประสาทะ จึงปรากฏได้ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่มีตาแล้วก็สีสันวัณณะนี่จะปรากฏหรืออยู่ดีๆไม่มีโสตประสาทะเสียงก็จะปรากฏได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า เวลาที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ปรากฏนี่นะคะไม่ใช่ภวังคจิตแต่ต้องอาศัย จิตซึ่งทำหน้าที่เกิดดับสืบต่อที่ไม่ใช่ภวังค์จึงจะเห็นได้ถ้ายังเป็นภวังค์อยู่ตราบใดไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกด้วยจึงเป็นภวังค์นะคะและอีกอย่างหนึ่งขณะหนึ่งที่ไม่ใช่วิถีจิตคือจุติจิตขณะสุดท้าย ไม่ต้องกลัวเลยนะคะจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเพราะเหตุว่าเหมือนกับตอนเกิดนะคะเกิดมาในโลกนี้ไม่รู้สึกตัวฉันใดภวังค์ที่หลับสนิทนะคะก็ไม่รู้สึกตัวฉันนั้นเหมือนกับจุติจิตขณะใดก็ไม่รู้สึกตัวเลยก็ไม่ต้องหวั่นไหวหรือหวาดกลัวนะคะยิ่งกว่านั้นคือพวกที่กลัวว่าจะไม่มีบุคคลนี้อีกต่อไปความจริงก็มีกรรมที่ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดสืบต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้นเลยแต่เป็นบุคคลใหม่ตามกรรมใหม่เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทราบค่ะว่าในเมื่อการที่จิตเป็นภวังค์อยู่นะคะอย่างที่ทุกคนนอนหลับสนิทเนี่ยเป็นชีวิตประจำวันแล้วเกิดเห็น เราคิดว่าเราเห็นทันที แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่ามีจิตหนึ่งขณะเกิดก่อนจิตเห็น มีจิตหนึ่งขณะเกิดก่อนจิตได้ยินนะคะจิตนั้นคือถ้าเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายก็เรียกชื่อตามจิตนั้นว่าปัญจทวารแล้วก็อาวัชนะรวมกันเป็นปัญจทวาราวัชนะหมายความถึงว่าจิตนี้นะคะเป็นวิถีจิตแรกที่เกิดขึ้น ทางหนึ่งทางใดทีละทางในห้าทางแต่จิตนี้ไม่เห็นเพียงแต่สามารถที่จะรู้ว่าอารมณ์อะไรกระทบนะคะ ขณะนั้นนะคะเป็นวิถีปฏิปาทกะมนสิการะ หมายความว่าเริ่มเป็นวิถีจิตแรกเป็นบาทเฉพาะที่จะให้วิถีจิตอื่นเกิดสืบต่อในวาระหนึ่งวาระหนึ่งเพราะว่าขณะที่เห็นนี่นะคะไม่มีแค่เห็น หลังจากเห็นแล้วถ้าโดยนัยยะของพระสูตรก็จะแสดงว่าเกิดความยินดีเป็นโลภะมูลจิตหรือว่าเกิดความยินร้ายเป็นโทสะมูลจิตหรือว่าเกิดเป็นกุศลจิตก็แล้วแต่นะคะคำว่าชวนะก็คือจิตที่เป็นกุศลเป็นอกุศลเป็นกิริยาสำหรับพระอรหันต์เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถจะรู้ปัญจทวาราวัชนะจิตได้ไหม ในขณะนี้ซึ่งเกิดก่อนจักขุวิญญาณที่เห็นเกิดก่อนโสตวิญญาณที่ได้ยินเราสามารถที่จะรู้ชื่อเท่านั้นเองใช่ไหมคะว่ามีจิตซึ่งเป็นบาทเฉพาะของวิถีจิตต่อๆไปที่จะเกิดโดยที่มีรูปหนึ่งรูปใดทางหนึ่งทางใดปรากฏเพราะฉะนั้นจิตนี้ชื่อว่าวิถีปฏิปาทกะมนสิการะ ใครไม่มีวิถีปฏิปาทกะมนสิการะบ้างคะ กำลังเห็นต้องมี แต่กำลังนอนหลับมีไหมคะสนิทไม่มีเนี่ยค่ะคือการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะในชีวิตประจำวันนะคะพร้อมกับชื่อซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อปัญจทวาราวัชนะจิตวิถีจิตแรกคือปัญจทวาราวัชนะจิตเป็นบาทเฉพาะให้วิถีจิตต่อไปเกิดสืบต่อไม่ใช่ว่ามีวิถีจิตเพียงขณะเดียวคือปัญจทวาราวัชนะแล้วก็หมดแต่ว่าเป็นบาทเฉพาะที่ว่าเมื่อเกิดแล้วจะทำให้จิตขณะต่อไปเป็นวิถีจิตนะคะสืบต่อรู้อารมณ์ที่ปรากฏแต่ละทางจนกว่าอารมณ์นั้นจะดับ เช่นทางตาในขณะนี้นะคะ หลังจากเห็นแล้วก็มีจิตเกิดดับสืบต่อแล้วก็เป็นกุศลอกุศลจนกระทั่งรูป ดับจิตก็เป็นภวังค์ ก่อนจิตได้ยินเกิดต้องมีจิตอะไรคะ ปัญจทวาราวัชนะจิตเป็นวิถีปฏิปาทกะมนสิการะเป็นอีกชื่อหนึ่งของปัญจทวาราวัชนะจิตทางปัญจทวาร แต่เวลาที่เราไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเราคิดนึกมีไหมคะ คิดนึกเนี่ยค่ะไม่ใช่เห็น ไม่ใช่ได้ยินนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะคิดเรื่องอะไรก็ตามนะคะวิถีจิตแรกซึ่งไม่ใช่ภวังคจิตเนี่ยเป็นมโนทวาราวัชนะจิตเป็นจิตต่างประเภทกับปัญจทวาราวัชนะเพราะเหตุว่าอาศัยมโนทวาร แล้วก็มีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยต่างกันด้วย ก็เป็นจิตทำอาวัชนะกิจจริงนะคะเหมือนกันแต่ต่างที่ทวาร เพราะฉะนั้นสำหรับมโนทวาราวัชนะจิตเนี่ยค่ะเป็นชวนะปฏิปาทกะ หมายความว่าเป็นบาทเฉพาะซึ่งทำให้กุศลจิตหรืออกุศลจิต สำหรับคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์เกิดนะคะและก็เป็นกิริยาจิตสำหรับพระอรหันต์เพราะฉะนั้นมโนทวาราวัชนะจิตจึงชื่อว่าชวนะปฏิปาทกะมนสิการะ ใครไม่มีบ้างคะ มีใครไม่มีมโนทวาราวัชนะบ้างมีทุกคนนี่คือการที่เราจะเข้าใจตัวของเราละเอียดขึ้นในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะบังคับบัญชาไม่ได้อยากให้มโนทวาราวัชนะจิตนะคะทำให้เกิดกุศลจิตก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าถ้าสะสมกุศลมามากนะคะมโนทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นทำหน้าที่ก่อนที่ชวนะวิถีจะเกิดเท่านั้นเอง ที่เป็นบาทเฉพาะของชวนะวิถีจิตคือกุศลจิตหรืออกุศลจิตจะเกิด เพราะฉะนั้นก็เป็น ชวนะปฏิปาทกะมนสิการะ
ท่านอาจารย์คะ อย่างนี้หมายถึงว่าถ้าจะใช้คำว่าโยนิโสมนสิการเนี่ยจะต้องหมายถึง มนสิการะเจตสิกซึ่งเกิดกับ โสภณธรรมซึ่งก็หมายถึง กุศลหรือกิริยาและอย่างนี้ถ้าเกิดกับชาติที่เป็นมหาวิบากซึ่งเป็นโสภณะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้นี้ที่หยุดพักเลยนะคะก็มีคนถามเพราะว่าที่ขณะที่ฟังเนี่ยก็มีคนที่คิดไปด้วยนะคะว่าถ้าเกิดกับวิบากจิต และกิริยาจิตเนี่ยจะชื่อว่าโยนิโสมนสิการะหรือเปล่าคุณกฤษณามีความเห็นอะไรไหมคะในเรื่องนี้
สำหรับมหาวิบากจิตเนี่ยนะคะเขาก็ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติ แล้วก็ในขณะที่ทำหน้าที่ภวังค์นี่ก็ไม่ได้รับรู้อารมณ์ใดๆเลย ถึงแม้ว่ามนสิการะเจตสิกจะเกิดกับ มหาวิบากจิต ซึ่งก็เป็นโสภณจิตเนี่ยค่ะ ในขณะนั้นถ้าความหมายของคำว่ามนสิการะคือกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคาย ในขณะที่เป็นมหาวิบากเนี่ยจะมีการพิจารณาอุบายอันแยบคายอะไรก็ไม่ใช่ เพราะว่าอารมณ์ขณะนั้นก็ไม่ใช่อารมณ์ของโลกนี้เป็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่งต่างหากไปเลย
ค่ะอารมณ์ไหนๆก็ต้องมีมนสิการะเจตสิกเกิดกับจิตนี่ประการหนึ่งนะคะและอีกประการหนึ่งมนสิการะก็มีสองอย่าง
ค่ะ
มีใครเจออย่างที่สามหรือเปล่าคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีอโยนิโสมนสิการะกับโยนิโสมนสิการะ
ค่ะ
แต่ว่านะคะเราก็ต้องทราบว่า แม้ว่าขณะที่นอนหลับสนิทเนี่ยไม่ได้มีเราไปทำหน้าที่การงานใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ก็มีเจตสิกกับจิตซึ่งเกิดขึ้นทำกิจการงานและขณะนั้นถ้าเป็น
ค่ะ
ฝ่ายของโสภณะนะคะขณะนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียกชื่อหรือจะไม่เรียกชื่อหรือแม้ไม่เรียกชื่อเราก็เปลี่ยนสภาพนั้นไม่ได้
ค่ะ
เพราะเหตุว่า มนสิการะมีสองคืออโยนิโสมนสิการะและโยนิโสมนสิการะเพราะฉะนั้นจะไปให้ชื่อของโสภณะจิตที่เกิดพร้อมเจตสิกและมีมนสิการะเจตสิกเกิดในขณะนั้นว่าขณะนั้นเป็นอโยนิโส ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามีสองอย่าง
ก็ไม่ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะก็จะต้องมีความเข้าใจว่าเหตุใดทรงแสดงเหตุใดไม่ทรงแสดงหรือว่าทรงแสดงโดยนัยยะอื่นเช่นแสดงเป็นอัพยากตธรรม
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ธรรมะที่เป็นกุศลและอกุศลก็ได้แก่วิบากจิตและก็กิริยาจิตนะคะถ้าไม่รวมรูปนี่ก็แสดงเห็นว่าการศึกษาการฟังของเราเนี่ยค่ะเพื่อให้เข้าใจ ท่านจะใช้ชื่ออะไรท่านจะไม่ใช้ตรงนี้แต่ว่าลักษณะสภาพของธรรมะตรงนั้นเนี่ยคืออย่างไร ซึ่งเราไม่ใช่ผู้ที่จะไปวินิจฉัยหรือว่าจะไปเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าลักษณะของเจตสิกขณะนั้นต้องมีและก็มนสิการะก็มีสองอย่างคืออโยนิโสมนสิการะและโยนิโสมนสิการะแม้ว่าท่านไม่ได้กล่าวไว้นะคะแต่ก็จะเห็นได้ว่าทำไมไม่กล่าวเพราะเหตุว่าถ้าสิ่งใดที่ไม่สามารถจะรู้ได้เนี่ยเราจะมารู้ว่าเป็นโยนิโสหรืออโยนิโสและจะมีประโยชน์อะไรในขณะที่เวลาที่กุศลจิตเกิดเนี่ยเรารู้ได้เลยไม่ใช่เราแต่โยนิโสมนสิการะหรือขณะใดที่อกุศลจิตเกิดก็ไม่ใช่เราแต่เป็นอโยนิโสมนสิการะเพราะฉะนั้นส่วนใดที่จะชัดเจนแสดงได้นะคะปรากฏให้รู้ได้ก็แสดงส่วนนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาความสับสนไปใส่ว่าเวลาที่เป็นโสภณะแล้วไม่ใช่โยนิโสเพราะเหตุว่าไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถึงจะไม่ใช่ขณะที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขณะนั้นมนสิการะเจตสิกมีไหม
ก็มี
ค่ะและก็เป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี
ก็เป็นฝ่ายดี
ค่ะแต่ว่าอารมณ์เท่านั้นที่ไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นก็เป็นฝ่ายอัพยากตธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่แสดงเห็นว่า ถ้ามีความเข้าใจแล้วนะคะเรื่องชื่อเนี่ยเราคงจะไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าลักษณะนั้นเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คือธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องรู้กำลังความสามารถของเรานะคะว่าเราสามารถเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งใดๆก็ตามที่เราไม่สามารถจะรู้ได้เนี่ยและเราพยายามไปค้นไปคิดเนี่ยประโยชน์คืออะไรในเมื่อสิ่งที่เราสามารถจะรู้ได้เข้าใจได้เราไม่รู้ เช่นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตามีจริงๆและไม่ใช่เราหรือว่าจิตเห็นขณะนี้ก็กำลังมีจริงๆและไม่ใช่เราเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจส่วนนี้นะคะและพยายามไปคิดว่าตถาลัมพนะนี่มีสองขณะหรือหนึ่งขณะนะคะคิดจนตาย ความสามารถของเราเนี่ยสามารถจะรู้ได้ไหมใช่ไหมคะเพราะว่าบางแห่งกล่าวว่าหนึ่งบางแห่งกล่าวว่าสองบางคนก็กล่าวว่าที่กล่าวว่าหนึ่งคือรวมสองเข้าไปด้วยโดยภาษาหรือโดยอะไรก็แล้วแต่จะคิดใช่ไหมคะแต่ให้คิดถึงว่าปัญญาของเราจริงๆเนี่ยสามารถจะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ย มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อบรมเพื่อให้เข้าใจถูกเห็นถูก เพราะว่าถ้าเราใช้เวลาที่จะไปคิดเรื่องอย่างนั้น ซึ่งไม่มีคำตอบตอบไม่ได้ เราไม่สามารถจะรู้ได้เนี่ย10 วัน ใน10 วันนั้นเราสามารถที่จะศึกษาให้ค่อยๆเข้าใจสภาพธรรมะที่มี และที่ได้แสดงไว้หรือกล่าวไว้นะคะ และก็เข้าใจว่าที่ไม่กล่าวไว้เพราะเหตุไร ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวถึงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สามารถจะรู้ได้ว่าขณะใดที่อกุศลจิตเกิดเนี่ย เพราะสะสมอกุศลเป็นปัจจัยให้ขณะนั้นนะคะ แม้ เจตสิกที่เกิดเป็นมนสิการะก็ใส่ใจโดยไม่แยบคาย อกุศลจิตจึงเกิดในขณะนั้น
ค่ะแล้วก็สนทนาเรื่องของศรัทธามานะคะว่าศรัทธานั้นเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐของบุคคลในโลกนี้นะคะ แล้วก็ยังมีในหลายที่นะคะที่ท่านได้ พรรณนาศรัทธาไว้ในฐานะต่างๆอย่างเช่นว่า ศรัทธาเป็นเพื่อนที่สองของบุรุษเนี่ยค่ะคุณธิดารัตน์จะมีข้อความจากพระสูตรมาอ่านให้ฟังไหมคะ
ค่ะข้อความนี้จะมีกล่าวไว้ในสัทธาสูตรนะคะจากสังยุตตนิกายสคาถาวรรค เทวดานะคะได้กล่าวคาถาว่าศรัทธาเป็นเพื่อนสองของคน หากว่า ความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่ตั้งอยู่แต่นั้นบริวารยศ และเกียรติยศ ย่อมมีแก่เขานั้นหนึ่ง เขานั้นละทิ้งสรีระแล้วก็จะไปสู่สวรรค์บุคคลพึงละความโกรธเสียทิ้งมานะเสียพึงล่วงสังโยชน์ทั้งปวงเสียกิเลสเป็นเครื่องเกี่ยวข้องย่อมไม่เกาะเกี่ยวบุคคลนั้น บุคคลไม่เกี่ยวข้องในนามรูปผู้ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล และในอรรถกถาจะมีคำว่าศรัทธาเป็นเพื่อนสองของคน ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึง คือสามารถที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นไปสู่เทวโลกและพระนิพพาน ศรัทธาจึงเป็นเพื่อนสองของเขาค่ะ
ค่ะขอเชิญคุณป้าวีนา
เพื่อนสองในที่นี้ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
รู้สึกเคยได้ยินตัณหาหรือโลภะเป็นเพื่อนสองแต่มาตรงนี้มีเพื่อนใหม่นะคะศรัทธาเป็นเพื่อนที่สองแสดงว่าเราก็ ยังมีเพื่อนหลายแบบนะคะเพื่อนแบบไม่ดีก็มีเพื่อนดีๆก็มีใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นศรัทธาเป็นเพื่อนสองเนี่ยเมื่อไหร่ดีคะ ดีทุกขณะใช่ไหมคะโดยเฉพาะขณะที่จะจากโลกนี้ไป เพื่อนไหน นะคะถ้าเป็นอกุศลเนี่ยค่ะเป็นศัตรูไม่ใช่เป็นมิตรนะคะแต่เพื่อนสองคือศรัทธาเนี่ยพาไปไหนไปด้วยกันนะคะไม่ทอดทิ้งเลยแม้แต่ขณะที่ปฏิสนธินะคะก็เป็นกุศลวิบากเป็นผลของกุศลได้
ไป ค่ะขอบพระคุณค่ะ